ขอต้อนรับสู่ French Everyday ค่ะ คำว่า qui นอกจากจะเป็น pronom interrogatif ที่แปลว่าใครแล้วนะคะ ก็ยังเป็น pronom relatif ที่เป็นสันธานนะคะ เชื่อมประโยคแปลว่าผู้ซึ่งและสิ่งซึ่งด้วยอีกนะคะ ในการสนทนาสื่อสารเป็นภาษาฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ เราสามารถจะพูดประโยคสั้นๆได้ แต่ถ้าเราได้นำประโยคเหล่านี้เนี่ยมาเชื่อมกัน จะทำให้ภาษาของเราเนี่ยสละสลวยยิ่งขึ้นดูตัวอย่างนะคะ คำว่า qui ที่เราจะฝึกพูดกันในวันนี้ไม่ใช่ qui ที่แปลว่าใครนะคะ แต่เป็น qui ที่แปลว่าผู้ซึ่งหรือสิ่งซึ่งเป็น pronom relatif ที่เชื่อมประโยคสองประโยคเข้าด้วยกันทำให้การพูดเนี่ยสละสลวยขึ้น Qui ตัวนี้จะใช้ได้ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตค่ะ ถ้า qui เชื่อมประโยคด้วยการแทนคำนามหรือสรรพนามที่เป็นคนก็หมายถึงผู้ซึ่ง และถ้า qui เชื่อมประโยคด้วยการแทนสิ่งของก็จะแปลว่าสิ่งซึ่ง ในบางกรณีผู้พูดเนี่ยใช้คำว่าสิ่งนี้หรือ ce นะคะแทนคำนาม แล้วก็เชื่อมประโยคด้วยคำว่า ce qui ก็หมายถึงสิ่งนี้ซึ่ง แต่บางครั้งผู้พูดเนี่ยไม่ได้ใช้คำว่า ce คือสิ่งนี้นะคะในบทสนทนา เพราะผู้พูดเนี่ยเจาะจงคำนามนั้นๆไปเลยนะคะ เช่นถ้าคำนามนั้นเป็นเพศชายเอกพจน์ผู้พูดก็จะใช้ว่า celui qui ถ้าเป็นเพศหญิงเอกพจน์ก็ใช้ celle qui ถ้าเป็นเพศชายพหูพจน์หรือทั้งเพศชายเพศหญิงรวมกันนะคะเป็นพหูพจน์ก็ใช้ ce qui และ celle qui เติม s ด้วยนะคะ ดูตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ผู้ชายสองคนอยู่ที่สถานีรถไฟกำลังรอรถไฟไปเชียงใหม่ พอดีรถไฟเนี่ยเคลื่อนเข้ามานะคะ ผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ก็รีบเตือนเพื่อนที่กำลังนั่งรออยู่ว่า Voilà le train qui va à Chiang Mai. Voilà นั่นไง มาจากกริยา voir ที่แปลว่าจงดู là แปลว่าที่นั่น Voilà ก็แปลว่านั่นไง Le train เดาได้นะคะ รถไฟ Qui va à Chiang Mai ซึ่งไปเชียงใหม่ Qui ในตัวอย่างนี้แปลว่าสิ่งซึ่งนะคะ แทนคำว่า le train รถไฟค่ะ Voilà le train qui va à Chiang Mai. ผู้หญิงสองคนนะคะกำลังอยู่ในห้องสมุดขณะนั้นก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งยืนอยู่ด้วยนะคะ เพื่อนจึงกระซิบบอกว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นครูสอนภาษาฝรั่งเศสของเธอเองนะ L'homme qui est debout Est debout ยืนอยู่นะคะ L'homme แปลว่าคนผู้ชาย กลืนเสียงด้วยนะคะ Près de toi, près de toi, près de แปลว่าใกล้ๆ ตัวแปลว่าเธอนะคะ คือ tu นั่นเอง แต่เป็นกรรมตามหลังบุพบท près de ค่ะ Est mon professeur de français เป็นครูสอนภาษาฝรั่งเศสของฉัน Professeur de français เป็นคำผสมนะคะ คือ mot composé เชื่อมด้วย de บุพบท de นะคะ ให้มันเป็นคำคำเดียวค่ะ ไม่ใช่สองคำนะคะ Qui ในตัวอย่างนี้เชื่อมประโยคด้วยการแทนคำว่า l'homme แปลว่าผู้ซึ่งค่ะ L'homme qui est debout près de toi est mon professeur de français. เจ้าของบ้านผู้หญิงเห็นตำรวจจับขโมยมาได้ เธอก็ชี้หน้าถามด้วยความโมโหว่ามันน่ะเป็นคนงัดหน้าต่างบ้านปีนเข้าไปขโมยเงินจำนวนมากของเธอใช่ไหม C'est toi qui แกใช่ไหมที่ Qui แทนคำว่าตัว ตัวก็คือ tu นั่นเองนะคะ Qui a ouvert cette fenêtre? A ouvert แปลว่าได้เปิดเป็นกริยาในอดีต cette fenêtre fenêtre แปลว่าหน้าต่างบานนี้นะคะ Qui ในตัวอย่างนี้เชื่อมประโยคค่ะ แทนคำว่าตัวที่เป็นกรรมของ c'est c'est toi qui จะเห็นได้ว่า qui เนี่ยแทนสรรพนามได้ด้วยนะคะ ไม่จำเป็นเฉพาะคำนาม เช่นในสองตัวอย่างที่ผ่านมาค่ะ C'est toi qui as ouvert cette fenêtre? พี่น้องสองคนกำลังตื่นเต้นกับกล่องของขวัญใบโตที่วางอยู่บนโต๊ะนะคะ คนน้องเนี่ยก็ถามว่า Qu'est-ce qu'il y a dedans? Qu'est-ce que อะไร Il y a มี dedans ข้างใน ไม่เหมือนกับคำว่า dans นะคะ dans แปลว่าใน แต่ dedans แปลว่าข้างใน พี่สาวก็ตอบว่าพี่เองก็ไม่รู้ Je ne sais pas ce qui est dedans สิ่งซึ่งอยู่ข้างใน dedans ข้างในนะคะคำว่า ce qui est สิ่งนี้ซึ่งเนี่ยนะคะ เป็นสรรพนามที่ใช้แทนคำนาม แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าคำนามนั้นมันคืออะไร ใช้ ce นะคะ จะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายสิ่งเดียวหรือหลายสิ่ง เพราะฉะนั้นคำว่า qui ก็แทนคำว่า ce นะคะ ce qui ก็คือสิ่งนี้นั่นเองค่ะ Qu'est-ce qu'il y a dedans? Je ne sais pas ce qui est dedans. คุณพ่อกำลังทำงานอยู่กับคอมพิวเตอร์นะคะ ต้องการจดอะไรบางอย่าง พอดีลูกชายตัวน้อยยืนอยู่ใกล้ๆ พ่อก็ใช้ลูกชายให้ไปหยิบปากกามาให้พ่อนะคะ พ่อพูดว่า Je veux un bon stylo. พ่ออยากได้ปากกาดีๆสักด้ามหนึ่ง veux ต้องการ อยากได้ stylo ปากกา Donne-moi จงเอามาให้พ่อ Donne เป็นประโยคคำสั่งนะคะ จงให้ verb to give ค่ะ Celui qui celui แทนคำว่า ce stylo qui ปากกาด้ามนั้นน่ะ qui est sur la table ที่อยู่บนโต๊ะ คำว่า celui qui ในตัวอย่างนี้เนี่ยแทนคำว่า ce stylo qui ปากกาด้ามนั้นนะคะ ปากกาเป็นเพศชายก็ใช้ celui ค่ะ ในประโยคนี้เราก็จะเห็นว่าผู้พูดเนี่ยชี้ชัดเจนว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยก็คือปากกา ce stylo qui est sur la table ที่อยู่บนโต๊ะนั่นเองค่ะ Je veux un bon stylo. Donne-moi celui qui est sur la table. ในร้านขายเสื้อชุดสตรีผู้หญิงคนหนึ่งก็เข้ามาและขอลองเสื้อนะคะ คนขายก็ถามว่าอยากจะลองเสื้อชุดไหน Laquelle de ces robes voulez-vous essayer? Laquelle เป็นสรรพนามแทนคำว่า quelle robe เสื้อชุดไหน de ces robes จากเสื้อเหล่านี้ จากชุดเหล่านี้ Voulez-vous คุณต้องการ essayer essayer แปลว่าลอง ลองเสื้อนะคะ verb to try หญิงสาวก็ตอบว่า อยากจะลองชุดที่อยู่ในตู้โชว์ Je voudrais แทนคำว่า je veux je veux ฉันต้องการ je voudrais สุภาพกว่านะคะ Celle qui ในที่นี้แทนคำว่า cette robe qui เสื้อตัวนั้นน่ะ ซึ่ง qui est dans la vitrine อยู่ในตู้โชว์ ชุดที่อยู่ในตู้โชว์ la vitrine แปลว่าตู้โชว์ Celle qui ก็คือเสื้อตัวนั้นน่ะ สิ่งนั้นซึ่งนะคะ ใช้แทน cette robe qui นั่นเองค่ะ เป็นเพศหญิงค่ะ สมาชิกหลายคนในครอบครัวกำลังสนใจดูการ์ตูนฝึกพูดภาษาฝรั่งเศสทางทีวีนะคะ โดยเฉพาะเด็กผู้ชายคนนี้ค่ะ เด็กๆที่ชอบการ์ตูนแล้วก็ดูบ่อยๆ ฟังซ้ำๆอาจจะพูดได้เร็วกว่าผู้ใหญ่ก็มีนะคะ อาจารย์ผู้สอนก็ชะโงกหน้าออกมาจากทีวี แล้วก็กล่าวขอบคุณผู้ติดตามนะคะ Merci à ceux qui suivent French every day. Ceux qui ceux ในที่นี้หมายถึงผู้เรียนซึ่งคือหลายๆคนนะคะ เป็นพหูพจน์ของคำว่า celui นะคะ แต่จะหมายถึงผู้เพศชายและเพศหญิงพหูพจน์รวมกันก็ได้นะคะ ในที่นี้เนี่ยเป็นที่เข้าใจว่า ceux qui แทนคำว่า ces étudiants qui ผู้เรียนทั้งหลาย ซึ่ง suivent le cours de français de tous les jours นะคะ ที่ติดตามหลักหลักสูตรการสอนภาษาฝรั่งเศสทุกๆวันค่ะ Merci à ceux qui suivent French every day.
จากประโยคตัวอย่างเหล่านี้นะคะ เราก็ได้เห็นแล้วว่าการนำประโยคสองประโยคมาเชื่อมกันด้วย pronom relatif นะคะ อย่างเช่นคำว่า qui เนี่ยใช้กันอยู่ทั่วไปในบทสนทนาของภาษาฝรั่งเศสค่ะ ฝึกพูดประโยคตัวอย่างเหล่านี้ให้คล่องนะคะ พูดซ้ำๆจนจำได้ แล้วก็ลองพลิกแพลงจากประโยคตัวอย่างเหล่านี้นะคะ เป็นประโยคอื่นๆด้วยการเปลี่ยนคำศัพท์นะคะ เราจะรู้สึกสนุกยิ่งขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ